สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมไข่นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดกระบึกครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวเจ้าตัวนี้กันครับ เป็นฟอร์ดแคปเตี้ยครับ XL ของเราเลยที่ยอดฮิตกันเลย ว่าเราทำอะไรให้มันไปบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยครับ อย่างแรกจะเป็นตัวนี้กระจังหน้าครับผม จะเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ครับ ถอดแบบมาจากแรปเตอร์ครับ ใส่แบบดุๆกันไปเลย สีดำด้าน ตัวนี้เราคืนกระจังหน้าเดิมให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงมาทางนี้ครับผม ตัวที่เราแต่งเข้าไปอีกเป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นเจ้าแม็กยางครับผม ตัวนี้จะเป็นแม็กหยดน้ำครับ ขอบ 16 ยางแฮนคุกครับ เบอร์ 26570 ครับ ตัวนี้รอๆกันไปเลยครับ ล้นๆกันเลยเพราะลูกค้า request มาแบบนี้จริงๆ โอเค ต่อมาข้างหลังครับ ตัวนี้เราติดฟิล์มของลามิน่าแบบปลอดให้ลูกค้านะครับ จะเป็นแบบนี้เลย คือมองเข้าไปข้างในเราจะมองไม่เห็นอยู่ละ แต่ข้างนอกมองมาก็สว่าง ส่วนเจ้าตัวนี้ครับ ลูกค้า request มาเพราะลูกค้าใช้บรรทุกของ ก็จะเป็น roll bar แขนสั้นครับของออฟโรด 4x4 ครับผม คือวางของวางท่อวางอะไรได้หมดเลยครับพอลูกค้าเจ้าของรถคันนี้เป็นรับเหมาก่อสร้างครับ เขาเอาไปใช้งานจริง ๆ มาทางนี้เลยครับ แล้วก็มีพวกกระบะ liner ครับผม ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆเนาะเพราะลูกค้าจะมารับรถแล้ว คันนี้โปรอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับ คือได้แต่งตามนี้เลยครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อไข่ได้เลย ตามเบอร์ข้างล่างก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะเบอร์ 0887968595 ครับ ไข่นะครับ อยู่ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดกระพึกเข้ามาคุยกันก่อนครับ อยากได้แบบไหน โอเค ยังไงไข่ฝากเจ้ารุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ